สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ คลิปที่ผ่านมาเราก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับ byd นะครับ แล้วก็ เนต้า นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไหล่นะฮะที่ตอนนี้เนี่ยค่ายจีนเนี่ยเรียกว่ากำลังมีปัญหากันทั้งสองค่ายเลยนะฮะ byd รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภายในนะฮะที่ dealer กับทางเลเว่เนี่ยมีการกระทบกันนะฮะหรือว่าเนต้านะฮะล่าสุดก็รู้สึกว่ามันมีการกระทบเกี่ยวกับเรื่องราวอะไหล่กับบริษัทแม่ที่ส่งมาช้านะฮะจนล่าสุดนะครับบริษัทฮอซอนที่ต่างประเทศเนี่ยเขาได้ร่อนหนังสือมานะฮะซึ่งหนังสือตรงนี้เนี่ยประกาศณวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 นี้เลยนะฮะว่าเขาชี้แจงถึงสาเหตุนะฮะของความล่าช้าว่ามันเกิดจากอะไรกันบ้างนะฮะส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเกี่ยวกับกระบวนการโลจิสติกนะฮะหรือว่าปริมาณคำสั่งซื้อที่มันสูงขึ้นแบบฉับพลันนะครับตรงนี้ทางเนต้าเขาก็โทษเกี่ยวกับโลจิสติกเข้าไปนะฮะแล้วเขาก็มีพูดถึงเรื่องราวมาตรการที่บริษัทกำลังดำเนินเพื่อการแก้ปัญหาอยู่นะฮะก็คือปรับปรุงและเร่งรัดกระบวนการขนส่งนะฮะหรือว่าใช้ระบบขนส่งสำรองในการจัดส่งชั่วคราวนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันว่าการที่เนต้านะฮะหรือบริษัทฮอซอนที่ต่างประเทศเนี่ยพยายามที่จะกู้วิกฤตตรงนี้เนี่ยจะสามารถทำได้หรือไม่นะฮะ ถึงแม้ทางฮอซอนนะฮะบริษัทของเนต้าในต่างประเทศจะล่อนหนังสือมานะฮะแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของทางเนต้าประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่ค่อยจะสู้ดีมากเท่าไหร่นะครับล่าสุดในเว็บบอร์ดของเนต้าไทยแลนด์เนี่ยก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นนะฮะลูกค้าเนต้า ก็ออกมาประกาศว่าใครที่มีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับอะไหล่รถนะฮะหรือว่าการเคลมหรือคุณภาพรถเนี่ยเขาบอกว่าจะนัดรวมตัวกันที่สำนักงานสคบเลยไหมสักวันหนึ่งเพื่อที่จะเอาเรื่องราวตรงนี้เนี่ยให้ไปถึงสื่อต่างๆในประเทศไทยเลยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีคนออกมาประกาศแล้วก็หาแนวร่วมแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้เรียกว่าเนต้าที่มีข่าวคราวไม่ค่อยจะสู้ดีทั้งในต่างประเทศนะรวมถึงในประเทศไทยเนี่ยต้องการที่จะหาแนวร่วมไปฟ้องร้องที่สคบนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็นโพสต์ที่เดือดมากนะฮะความคิดเห็นเนี่ยก็คือมีคนเนี่ยพร้อมที่จะเข้าไปร่วมเยอะเหมือนกันนะฮะคนแรกเขาก็บอกว่าพร้อมค่ะเราผู้บริโภคต้องรอถึงเมื่อไหร่ยังไม่แก้ปัญหาให้ลูกค้าเก่าคิดแต่จะหาขายรถให้ลูกค้าใหม่เอาเปรียบกันเกินไปค่ะหรืออีกคนเขาก็บอกว่าสคบเนี่ยทำงานด้วยเหรออีกคนเขาก็บอกว่ารอคอม้ามาเป็นเดือนรอจนดัดเองนะฮะใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็เรียกว่ารอจนไม่หวาดไม่ไหวกันแล้วนะฮะแต่ละคนอีกคนนึงเขาก็บอกว่าประสบการณ์รอซ่อม4เดือนเนี่ยผ่านไปแล้วนะครับอีกคนนึงเขาก็บอกว่าครับเห็นด้วยขับไปทุกคันจอดให้มันเป็นข่าวใหญ่ไปเลยฮะ มันจะได้ปรับปรุงและรีบแก้ไขไม่ใช่ว่าพอขายรถได้ แล้วก็ปล่อยลอยแพให้ลูกค้ารออะไหล่แบบไม่มีกำหนดแบบนี้นะฮะโอ้โหตรงนี้ถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะฮะอีกคนก็บอกว่าเน้นขายไม่เน้นซ่อมนะฮะแล้วก็มีคนเข้ามากดบวกเห็นด้วยอย่างเยอะเลยนะครับซึ่งก็เป็นกระทู้ที่กำลังคนได้รับความสนใจในเนต้านะฮะที่เขาบอกว่าค่อนข้างที่จะหัวเสียนะฮะในการรออะไหล่ของเนต้านะฮะแม้กระทั่งในต่างประเทศนะฮะล่าสุดสำนักข่าวบลูมเบิร์กเนี่ยเขาก็ได้พูดเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามราคาของรถยนต์ไฟฟ้าที่นองเลือดนะฮะของจีนเนี่ยเริ่มที่จะส่งผลนะฮะเขาบอกว่าเริ่มทิ้งกองรถที่เป็นเหมือนซอมบี้นะฮะไว้เบื้องหลังแล้วนะครับโอ้โหถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างโหดร้ายเหลือเกินนะฮะที่บลูมเบิร์กเนี่ยเขายกประเด็นนี้ขึ้นมานะฮะเขาพูดประมาณว่าจากสงครามราคาเนี่ยของประเทศจีนที่ลดราคาแข่งกันเองนะฮะตอนนี้พวกรายเล็กๆรายย่อยๆเนี่ยส่อแววว่าจะไปไม่รอดนะฮะแล้วก็แพ้คนจีนด้วยกันเองนะฮะเรียกว่าเรื่องราวเนี่ยค่อนข้างที่จะลุกลามใหญ่โตพอสมควรนะฮะซึ่งข่าวนะครับเขาก็นำเสนอว่า EV รายย่อยจีนเนี่ยแห่ล้มนะครับลูกค้าถูกทิ้งกลางทางเลยนะฮะฟีเจอร์หายขายต่อยากอะไรไม่มีนะโอ้โหเรียกว่ามีแต่เรื่องเลวร้ายทั้งนั้นเลยนะครับสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าสงครามราคารถยนต์ไฟฟ้าอันดุเดือดในจีนส่งผลให้ผู้ผลิตรถรายย่อยจำนวนมากต้องถอนตัวออกจากตลาดนะฮะทิ้งปัญหาให้กับลูกค้าเมื่อรถยนต์ไฟฟ้าไฮเทคที่ปัจจุบันกลายเป็นล้าสมัยไปแล้วนะครับ ซึ่งก็มีชาวเซี่ยงไฮ้อยู่คนหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่านายมู่นะครับเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเคยซื้อรถยนต์ EV นะฮะที่ชื่อว่า WM Motor EX5 นะฮะในปี 2022 แต่ว่าตั้งแต่ปี 2023 นะฮะเจ้าบริษัท WM Motor เนี่ยก็เกิดการล้มละลายเกิดขึ้นนะครับฟีเจอร์การเชื่อมต่อทั้งหลายแหล่เนี่ยก็กำลังจะเสียหายไปอย่างช้าๆนะครับกุญแจบลูทูธก็ไม่สามารถเปิดประตูได้ระบบบันเทิงในรถทั้งหลายแหล่ก็หยุดทำงานแผนที่ก็ไม่ได้อัปเดตนะฮะและการสตรีมวิดีโอก็ไม่เสถียรนะฮะคุณมู่เขาพูดประมาณว่าหลังจากที่บริษัทแม่เนี่ยเขาแพ้ไปแล้วนะฮะการอัปเดตฟีเจอร์ต่างๆในรถรวมถึงการซ่อมแซมนะฮะคุณมู่เขาก็ทำไม่ได้นะฮะแล้วเขาบอกว่ารถยนต์ในปัจจุบันของเขาเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากขับเฉยๆนะฮะความบันเทิงในรถเนี่ยหายเกลี้ยงเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนายมู่ก็กลับมาใช้รถน้ำมันของ Great Wall Motor ธรรมดานะครับแทนที่เขาจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าคันนั้นนะฮะที่บริษัทล่มสลายไปแต่เขาก็บอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันนั้นเนี่ยมันก็ประหยัดกว่ารถน้ำมันก็จริงแต่ว่าสิ่งบันเทิงภายในนะฮะแล้วก็ ความช่วยเหลือการขับขี่ที่เทคโนโลยีทันสมัยทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ไม่สามารถทำงานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับเขาบอกว่าตอนนี้การนั่งอยู่ในรถเนี่ยน่าเบื่อมากไม่มีเพลงไม่มีวิดีโอไม่มีข่าวสารแม้กระทั่งแผนที่ในบางครั้งมันก็ทำงานไม่ได้นะครับคุณมู่เขากล่าวไว้ว่าตัวรถเนี่ยมันดีนะมันเงียบดีแล้วมันก็ประหยัดแต่ตอนนี้มันกลายเป็นยานพาหนะธรรมดาคันหนึ่งที่เอาไว้ขับขี่เพียงแค่นั้นนะครับ นอกจาก WM Motor นะฮะที่เราเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับในสื่อนี้เขาก็เล่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ จีเย่ออโต้นะครับที่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับลูกเล่นล้ำสมัยของรถเนี่ยแทบที่จะถูกตัดออกไปแล้วนะฮะหลังจากที่ จีเย่ออโต้ก็ล้มละลายไปอีกรายหนึ่งนะครับซึ่งขนาด จีเย่ออโต้นะฮะเขามีการร่วมทุนกันระหว่างไป่ตู้แล้วก็ geely นะฮะแล้วก็จีเย่แต่ว่า CEO ของจีเย่เนี่ยก็มีการทุจริตจัดซื้อจัดจ้างซะเองนะฮะจนกลายเป็นข่าวดังในรอบที่ผ่านมานะครับเขามีการโอนทุจริตที่ไปซื้ออะไหล่ต่างๆนะฮะเกือบ 7,000 ล้านหยวนนะครับซึ่งเป็นข่าวดังในประเทศจีนนะฮะแล้วก็ล้มละลายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 7,000 ล้านหยวนเนี่ยก็ราวๆ 35,000 ล้านบาทเลยนะครับแล้วคนที่ทุจริตนี่ก็ไม่ใช่ใครนะฮะก็คือ CEO ของจีเย่ซะเองเลยนะครับแล้วสื่อนี้เขาก็ยังเล่าให้ฟังอีกนะฮะว่าบริษัทฮอซอนเนต้านะครับเขาบอกว่าที่หนานหนิงเนี่ยก็เพิ่งประสบปัญหาในการซ่อมจออิเล็กทรอนิกส์ของเขานะฮะร้านซ่อมจอของบริษัท2แห่งเนี่ยก็ปิดตัวลงและตัวแทนจำหน่ายในท้องถิ่นก็มีลูกค้าล้นมือนะฮะและขาดแคลนชิ้นส่วนอะไหล่ทำให้เขาไม่ได้รับการเข้ารับบริการที่เพียงพอนะครับเขาบอกว่าถึงแม้บริษัทฮอซอนเนี่ยจะยังดำเนินงานอยู่ก็จริงแต่การอัปเดตซอฟต์แวร์ก็ทำได้ช้าลงนะครับและเขาคิดว่าระบบช่วยการขับขี่ของรถยนต์รุ่นล่าสุดก็แย่กว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะฮะเขาบอกว่าเขาสงสัยว่าพวกเขามีกำลังเพียงพอหรือไม่ในการที่จะปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดหรือว่าปัญหาของอะไหล่นะฮะตรงนี้ก็น่าคิดนะฮะว่าอาจที่จะส่งผลโดยตรงกับในประเทศไทยหรือเปล่านะฮะเพราะว่าในบูมเบิร์กเขาก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าฮอซอนเนต้าที่หนานหนิงเนี่ยที่ปิดตัวลงเยอะนะฮะแล้วก็ปลดพนักงานตอนนี้ก็เริ่มที่จะส่งผลกระทบกับศูนย์อะไหล่หลายๆที่นะฮะในการซ่อมจออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าในการให้บริการในส่วนอื่นนะฮะตอนนี้เขาบอกว่ามีการประสบปัญหาในการให้บริการซ่อมแซมแก่ผู้ใช้บางรายแต่เขาพูดเหมือนในประเทศไทยนะฮะว่ากำลัง ดำเนินมาตรการแก้ไขอยู่นะฮะตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะฮะว่าเนต้าหรือว่าฮอซอนเนี่ยจะกลับมาได้หรือไม่นะฮะหรือว่าอาจจะต้องตามจีเย่หรือว่า WM Motor ไปนะฮะถือว่าน่าลุ้นมากๆเลยนะครับ โดยเราพามาดูยอดขายของเนต้าในประเทศจีนนะฮะเขาบอกว่าลดลงอย่างรวดเร็วเลยนะครับในปลายปี 2567 ที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าข้อมูลแสดงให้เห็นว่าบริษัทเนต้าเนี่ยขายรถได้เพียง 237 คันแค่นั้นเองนะฮะในเดือนธันวาคมปี 2024 แล้วลดลงถึง 88.3% เลยนะครับเมื่อเทียบเป็นรายปีเลยนะฮะยอดขายรวมทั้งปีของเนต้าขายได้เพียง 61,592 คันเท่านั้นนะฮะลดลงถึง 40.2% นะฮะเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะฮะถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าเนต้าเนี่ยมีคนเข้ามาช่วยนะฮะให้เงินสนับสนุนถึง 6,000 ล้านหยวนนะฮะตามที่เนต้าเขาให้ข่าวมาที่เป็นรัฐบาลจีนนะฮะแล้วก็บริษัท CATL นะฮะซึ่งเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ที่สุดของโลกและในจีนนะฮะตามแหล่งข่าวที่เคยเสนอไปแล้วนะครับแต่เขาบอกว่าเนต้าก็ยังถือว่าน่าห่วงอยู่นะฮะโดยเฉพาะตามที่เราเอามาให้ดูเนี่ยผลประกอบการของเนต้านะฮะในเดือนธันวาคมขายได้แค่ 237 คัน แล้วก็ทั้งปีเนต้าขายได้แค่ 61,592 คันเท่านั้นนะฮะ ในสื่อนี้เขาบอกว่าลดลงถึง 40.2% เลยนะฮะ แล้วก็ธันวาเดือนเดียวเนี่ยลดลงกว่า 88.3% เลยนะฮะ เอาง่ายๆว่าถ้าคุณเอาเนต้าไปเทียบกับ byd นะฮะ เนต้าขายปีหนึ่ง 60,000 คัน แต่ byd ขายปีหนึ่ง 4,200,000 คันนะฮะ เป็นอันดับหนึ่งในจีน ตรงนี้ก็เห็นข้อแตกต่างหรือยังนะฮะ เนต้า 60,000 คัน แต่ byd ขายได้ 4 ล้านคันนะฮะ โอ้โห ก็ยังลุ้นอยู่เหมือนกันนะฮะว่าเนต้าเนี่ยจะกลับมาได้หรือไม่นะฮะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับเนต้าฮอซอนะเรียกว่าตอนนี้เนี่ยกระแสในเชิงลบของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยก็เพิ่มมากขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็น byd หรือว่าเนต้านะฮะโดยเฉพาะในเรื่องราวของอะไหล่นะฮะก็คือขาดแคลนนะฮะจนทำให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยไม่ค่อยพออกพอใจเกี่ยวกับหลังบ้านของรถยนต์ไฟฟ้านะฮะโดยเฉพาะ byd เนี่ยก็มาทำตลาดในบ้านเราเรียกว่าเริ่มที่จะ 4-5 ปีแล้วนะฮะก็ยังคงเป็นคำถามว่าเฮ้ยทำไมหลังบ้านยังทำได้ไม่ดีอีกนะฮะตรงนี้คนก็เริ่มหันกลับมามองเกี่ยวกับรถยนต์น้ำมันของญี่ปุ่นกันบ้างแล้วนะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าอย่างเนต้าเนี่ยจะสามารถรอดอยู่ในไทยได้หรือไม่นะฮะโดยเฉพาะกระแสข่าวที่ต่างประเทศและยอดขายนะฮะล่าสุดในจีนโดยเฉพาะเดือนธันวาคมขายได้แค่200กว่าคันนะฮะแล้วก็ยอดขายในเดือนธันวาคมปีต่อปีก็ลดลงถึง 88.3% นะฮะแล้วก็ลูกค้าชาวไทยบางท่านเนี่ยก็เริ่มที่จะรวมตัวกันฟ้องร้องแล้วนะครับจะไปฟ้องที่สคบนะฮะตรงนี้เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะฮะว่าเนต้าจากที่เขาร่อนหนังสือออกมาแล้วนะฮะจะทำให้สถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ยดีขึ้นบ้างหรือเปล่านะฮะเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเนต้าด้วยนะครับเพราะว่าเนต้าก็ถือว่าเป็นค่ายรถยนต์ที่ขายได้ไม่ได้แพงนะฮะถือว่าทำให้คนไทยเนี่ยได้ใช้ของถูกแล้วก็มีคุณภาพระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าในเรื่องราวของการบริการแล้วก็อะไหล่เนี่ยยังต้องสู้กันต่อไปนะฮะว่าเนต้าจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ได้หรือไม่นะฮะแต่จากที่เรามองดูนะฮะเนต้าเขาก็ไม่ได้มีอัปเดตรถรุ่นใหม่ๆในไทยมานานแล้วนะฮะเนต้า V1 V2 แล้วก็เนต้า X นะฮะแล้วก็ไม่มีการขยับรถรุ่นใหม่ๆสักทีนะฮะถือว่าค่อนข้างน่าใจหายนะฮะถ้าเกิดเอาจะมาเปรียบเทียบกับ byd นะฮะที่กำลังจะลง God Eye เข้ามาในระบบนะฮะแล้วก็ค่ายรถยนต์อื่นๆของ EV ในจีนเนี่ยก็ระดมลุยเข้ามาในตลาดประเทศไทยนะแต่เนต้าก็ยังดูนิ่งๆอยู่นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะสำหรับเนต้าแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็เสนอแนะมาที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเราก็จะนำข้อมูลข่าวสารรถ EV รถน้ำมันยานยนต์ทั่วโลกมาฝากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ